กี่โมงแล้วนะอุ้ยแปดโมงแล้วอะโหลตื่นกันหรือยังเนี่ยไปโรงเรียนกันได้แล้วลูกเอ้ย โอ้ยังนอนกันอยู่เลยโอ้ตื่นลูกไปใช้ชีวิตลูกไปโรงเรียนลูกไปไปไปลูกลูกกี่โมงกี่ยามแล้วแหกตานาดูนาฬิกา
แม่เมียมาไหมเนี่ย
ไปไปกี่โมงแล้วแหกตาดูนาฬิกาดูไป แต่งเสร็จแล้วค่ะแม่ พี่แยมพี่หยาดยี่แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยพี่พี่รีบแต่งเร็วยี่รออยู่ นี่ดูน้องเป็นตัวอย่างนี่เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วไม่เหมือนพวกแกที ค่ะแม่คงกำลังหลับ เออลูกไปแต่งตัวได้แล้วไปแล้วออนแล้วก็รีบกลับมาล่ะเพราะว่าตอนเย็นน่ะพ่อจะพาไปงานวัดประจำปี
เย้
เฮ้ยจริงเหรอคะเฮ้ยจริงเหรอคะแม่ จริงจ้ะแล้วลูกไปโรงเรียนได้หรือยังอย่าไปลูกไปเคยเออไปเฮ้ยแย้มดีใจอ่ะพี่หยาดที่วันนี้เราจะได้ไปงานวัดประจำปีแล้วแย้มรอวันนี้มานานมากเลยพี่หยาดพี่ก็เหมือนกันจ้ะแย้มพี่ตั้งเป้าไว้แล้วว่าปีนี้พี่จะไปหาผัว หาตั๋วนั่งชิงช้าสวรรค์จ้ะอ๋อ แย้มไปเลิกเรียนแล้วรีบทำเวรแล้วกลับบ้านกันดีกว่าจะได้ไปงาน